8ปดบทสวดธรรมจากกระเปวัฒนสูตรเอวามสูตังเอกังสมัยยังพระว่าภาราณสศยังวิหารติอิสิป,ปะตะเนฆาถายเยตระโรกพระคว่าปัญจะพระขี่เยพิกุอมันเตสีเพวเมพิกเถเวอันตาปะภาชิเตนานาเสวิตพาโยยายังกาเมสุกามะสุขาริกานุโยโคโฮิโนคัมโปปุชุทะนิโกอ,อนาริโยอนัถาสันฮิโกโยยายังอั กิลามาฐานุโยโคทุโคอริยานาริโยานาสันิโกอเอเตเตพิกเวอุโพต,ตันเตอนุป,ปะคัมมะมัชิมาปฏิปทาทัตทะขเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียนานการณีอุปปัสามยา,ยาอภินญาญาสัมโพธายานิพานายะสังวัตติกตามาจากสาพิกเวมัชิมาปฏิปทาทัตทะ คะเตนะอาพิสัมพุทธ,ธาจักขุกรณียานะกรณีอุปะสมะยะัยอาภิญญายะสัมโพธายะนิพายนายะสังวัตะติอยายเมวะอริโยอัตถังขีโกมัคโคเสย,ยทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมากะสะปุสัมมาวาจามาสัมมากรมมันโตสัมมา สัมมาวาจาสัมมากรรมตัสัมมาอาชิวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขพิขเวมัชิมาปฏิปทาตัาคาเตนะสัมมาสัมพุทธาจากขักรณียานักรณีอุปปาสัมยาอภิยายังสัมโพธายะนิพานานิสังวจะติอีทางโขปนะพิขเวทุกขังอริยสจังชาติปีทุกขาชาราปีทุกขาสมาระนำปีทุกขัง โศกะปาริเทวทุกขโทมาัทานาสุปายาสาปิทุกขะอิปอบปิเยหิสัมปะโยโคทุโขปิเยหิวิปปะโยโคทุโอยมปัจฉังนาลาพาติตมปิทุกขังสังคิเตนะปัน จุปาทานนักคันธาทุกขาอีทังโคปันนาพิกเวทุกขาสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโนโภวิกานันธิราคะสาหะคตาตันตะตัตตระพิันิสยยทีทางกรรมตันหาภวะตันหาวิภาวะตันหาอีทางโคปันนาพิกเวทุกขาที่โรโทอริยสัจจโยสัจสาเยวะตันหายาอาเศสว,วิราคาทินิโรโทจาโคปนิต ปฏินิสสโคมุติอานาละโยอิทังโขวะปะนาพิกาเวทุกขะนิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวอาริโยอัฏฐังกิโกมัคโคเซยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมากัสมปสัมมาวจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติอิสัมมาสมาทิอิทังทุกขังอริยสัจจงเมพิกาเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมโซทุกขังอุปทา อุทปาริยานังอุทปาริปัญญาอุทปาริวิชาอุทปาริอาโลโกอุทปาริตังโขบตังโขปะนิทางทุกขังอริยสัจจังปริยานยันเติเมตพิกรเวปุเพอนันตุสุเตสุธรรมิสุจักุงท้าปาริยานังอุทปาริปัญญาอุทปาริวิชาอุทปาริอาโลโกอุทปาริตังโขปะดนังทุกขังอริยสัจจังปริยานเตี๋ยพิกรเวปุเพอนันตุสุเตสุธรรมิสุจักุงท้าปาริยานังอุทปาริ ปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิอีทั้งทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักภูอุทปาทิญาณอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโผปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปาหาตัน ตับพันติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธเมสุจักุงทัปปาริยานุทัปปาริปัญญาุทัปปาริวิชาวุทัปปาริอโลโกทัปปาริตังโคปะนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหินันติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธเมสุจักุงทัปปาริยานุทัปปาริปัญญาุทัปปาริวิชาวุทัปปาริอโลโกทัปปาริอิทังทุกขนิโรธ โทอริยสัจจติเมพิกเวปุเพนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงุทัปาัทิยานังอุทัปปทิปัญญาโอทปปทิวิชาอุอทปปัทิอโลโกอุทัปปทิตังโขปนิทังอุทุขขานิโรโธอริยสัจจังฉัตติกาตาพันติเมพิกเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงุทัปาัทิยานังอุทัปปทิปัญญาโอทปปทิวิชาอุอทปปัทิอโลโกอุทัปปทิตังโขปนิทังอุณะทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัตสัต ฉิกะตันติเมพิกะเวปุเพอนันโนสุเตสุธามีสุจุขุงุทธปาธิยานังอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทธปาธิยาลกุทธปาธิอีทังทุกขานิโรธาคามิณีปฏิปทาอริยสัจจติเมพิกะเวปุเพอนันโนสุเตสุธามีสุจุขุงุทธปาธิยานังอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทธปาธิยาลกุทธปาธิตังโขปนิทังทุกขานิโรธาคาหมินีปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตพันติเมพิกะเวปุเพอนันโนสุเตสุธามีสุจุขุงุทธปาธิยานังุทปาธิปัญญาุทปาธิวิชาวุทปาธิยาล วันนี้ทางทุกข์นิโรธาคารมินีปริประธาเริยสัจจังภาวิตันติเมพิสถเวปุเพอนันุสุเตสุธมีสุจักุงูท้าปะทิุทะยานังท้าปะทิปัญญาท้าปะทิวิชาวท้าปะทิอโลโกท้าปะทิยาวกีวัด จะเมพิกเวอิสุเมจะตูสุอริยจะสัจเจสุวันติปะริวัดถังวาทะสาการงยทาปูตังยานาทัสนังนาอสุวิสุดทางอาหะโหสิเนวตาวาหังพิกเวทเซวะเกโลเกสมารกิสรรมเกัสามณะรามนิยาปชายะสเทวามนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุโธปัญญาสิสิงยะโตจะโคเมพิกเวอิสุเม สุจตุสูสอริยจะอริยสัจเจสุเอวันติปะริวัตทั้งวาศาสาการังยาถาภูตังยานาัทาสนังสุวิสุทังอโหสิอาัถาหังพิกขเว สัเทวเกโลโลเกสมารเกสมรมเกสัตสัมสสามาณารามนิยาปัจชายาสะสัเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญญาปัจจัญญาสิงญานาันจปะนะาณะเมทัสนาอุทาปาธิอุปาปาเมวิมุติอายะมันติชาตินัตถานิ ุนัพพระโวติอิทะมโวจะภะกวะอตตะมานาปัญจวากวิยาภิกขุภะกวันโตภาสีสังอภินนทุงอิมันมินจปะปะณเวยากะระนัสสะหมิงพันยะมานอายาาะสะมาโตโกนทันยะสะวิระชังวีตมะลางธรรมมาจากคุงอุทปาทิยากินจะสามุทะ ยะธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติปาวติเตจาภะกวตาธรรมมาจากเกคุมมาเทวาทัตทะถถถถ มนุสาวสุงโอตามภะกวัตาภารานสิยังอิสปะตะเนีพิมิคัถเยออนุตตร,รังธรรมะจักกังปวัตติตังอปปติวตติยังสามาเนนาวะรามเนนานวาเทเวนะาวามาเรนะวารามุนาจวาเกนะจิวาโลกัสมินติคุม,มานางเทวานังสัตทังจุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุาสาวรสุงจตุมหาราชกานางเทวานังสัตทังจุตวาตา ตาวะติงซาเทวสัตถะมนุษวเวสุงตาวะติงซานางเทวานางสัตว์ทางสุดตะวัยามาเทวาสัตถะมนุษาเวสุงยามานางเทวานางสัตวัทางสุดตะวัตุสิตาเทวสัตถะมนุษาเวสุงตุสิตานางเทวานางสัตวัทางสุตะวานิมมานารติเทวสัตถะมนุษาเวสุงนิมมานารตินางเทวานางสุดทางสุดตะวัปะระนิมิตาวะสั วัตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงประรานิมิตะวะสาวัตินางเทว,วานางสัทธงสุตวารามายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภโกวตาพาราณาสียังอิสิปตเตตเนมิคทายอนุตตรังธรรมมาจากกังปาวัติตั้งอัปะปิวัติอย่างสมานเนนะวารามานนะวาทะเวเทเวนะวามาเรนะวารามุนาวาเกนะจีวา โลกาสินติงอิติหาเตนะขาเนเนะเตนะวะหุเตนะยาวะรัมมาโลกาสัตทังอภุคัดคัดฉีดอยัยนจะสะเทสะ หัตสีโลกะธาตุสังกัมปีสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัป,ปะมาโนาโอราโรโอภาโซโลเกปาตุราโหสิอติกัมเมวเทวนานังเทวานุภาวังอาทาโขภะว่าอุทานังอุทา,น,ทาน,นีสีอัญญาสิวัตโกโกนทันโยัญญาสิวัตตโพโกนทันโยติอิติหิหังอายะาสะมโตโกนทันยสะสััญญาโกนทันโยเตวนามาะโฮ 啊，吼，色系。 ก้าพุทธานุสติอิติปิโสภควาหังสมาสมุทโววิชาจรานาสัมบโนสุขตัวโลกวิทุนุตโรปุริสธรรมาซาเรติสัทธาเทวานุสานังพุทธคภควาติธรรมานุสติสวะฆาโตภควตาธโมสันติติโกอกาลิโกเอปัสโกปะจิคุปตะตังเวททตะโกมินโยทีตีสิบเอ็ดสังขานุสติสุปฏิปันโนภควตโตสาวะกัสังโคลชุปฏิปันโนภควตโตสาวะกัสังโฆยายยปฏิปันโนภควตโตสาวะกัสังโฆสามีสิปฏิปันโนภควตโตสาวะกัสังโคลยติทังจตาริปุริสานิิอสสสาปปุุรค อาวนโยปะายหานโยทักขินโยอยัอจจชรีกับเโยโนตรัรังดมเขตาาโมกซาอาติ ส2สักกตวาสักกตวาพุพทธา,ารัตนะงโอสถทางอุตมังหรังหีตังเทวะมนุษานางพุทธะพุทธาเตเชนาโซธินานาสันตุปัตวะสัพเพทุกขาวูปัสเมนตุเตสักกตวาธรรมารัตนะงโอสถทางอุตมังหรังปาริลาหูปัสมะนางธรรมเตเชนาโซธินานาสันตุปัตถวะสัพเพพยะวูปัสเมนตุเตสักกตวาสังคารัตนะงโอสถัางอุตมังหรังอังหุเนยยางปางห นื่องสังฆาตเชนะโซธินานัสันตุปัตตวะสัพเพโรคาวูปะเสเมนตุเตสิบสามพระคาถาชินามัญชรชยาสนาคาถาพุทธาชิตวามารังสวะหานังจตุสัตตาสังรังสร้างเยไปวิสุนาราสภาตันหังก่รัตยุพุทธาวิสตินายกาสัพเพปริตาไมหังม่ได้เกตมุนิสาราสิเซปิตโตไมหังม่ได้โกพุทโธธรรมโลธรรมิโนจัลเลสังโกปิตโตไมหังม ไม่หางอุเรสภาคุณากรรหาถ้าเยมาอนุรุโทสรีปุโรชทักินีโกนทันโยปิฏฐาสสมิมุขลายโนจะว,ว่าเมืกเก่อกี้ทักขินีสมันเนีไม่หางอาสงงานนันทรวเวลา โกจัมฮานาโมพาสุวันเซสเกเตสโตปริพาคัสมิงสุริโยวะปพังกโรนิซิโนสิริสัมปันโนสุพีโตมิริปุหุมาร์เกสโบเทโรมาฮิซีจุดวารโกโซเมฮานหังวัฒน์เนนิจังปริทาสิพุนากโรปูนงเขลุยมาโรจาวปาลินาซีวารีเทราปัจจยมัชาตานาลาติเดลกาม่าเซซาสิติมหาเชราวิชตาชินเซาวกาเอเตสิติมหาเชราวิชิตวันโตชินโรสาเฉลนตาสิเลเตเชน่างกำบังเกสุสันจิตารัตนังปุริโตอาสิทักกินเณรเมตสุตกังทัศกังปัจจุโตอาส อาธานาทียสุตตังอากาเซชะนนังอาสีเซซาปากราชันสิตาชินานาวรสังยุตตาสัตตปากรรลังกตาวะติปิตาที่สัญชาตาพาหุรชัมผืปัตตวาอาเซสาวิยังยันตุอนันตชินเตชะสาวาสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปันเรชเชนปัญเรลมาชัมหีวิหาเรตังมหิตาเลสตาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสสัสภัยเจว่มันตัสุตุสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัตถวธรรมานุภาเวนะชิตารสังโคสังขานุภาเวนะชิตันตรายุสัตถมานวะปาตุตจารามิชินปันเรติ สิบส่ทสวดพาหุงมากาพาหุงสหัสมาพินิมมิตาสาวุทันตังซีเมขล่างอุทิตาโคราสเนสเซนามาราังทานาทิธรรมมาวชินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาวันตุเตชยมังคลานิมาราติเรกามาพิยุชิตาสาพรติงโครัมปนาลาวะากะม,าามาัคคมะทัต ยักขังขันตีสุทันตวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะซาผวันจุเตชายังมังคลานีนาลาคิริงชาคชาวรางอิติมัตาภูตังทวักขิจักกะมะสะนีวะทัสุทารุนนันตังเม,มตัมภูเซกัะวิชนาชิตวามุนินโทจันเตชะซาปวันจุเตชายังมังคลานีออคิตาขะขะมะติหัตถะสุทารุนรนาง ชาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตามอิทิพิสังขตะมะโนชิตวามุนินโธตันเตชัสพมันจุเตชิมังคลานีกัตาวานากถามุทะรังอิวังคัพพีนียาจินยายาททะทุทะทุทะวะจะนังชนะกายะมันเชสันเตนะโสมาวิชินาชิตวามุนินโธตันเตชัาพมันจุเตชิมังคลานี สัจจังวหายามติสัจจธาอ่า,อาจะกาวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตะมะนังอติอันทะภูตังปัญญาปะทีปะชะลิโตชิตวามุนินโทตันเจชซาพวันตุเตชมังคลานี้นันโทปะนันทะ พุชคังวิพุธังมหิติงปุเตณเทระพุชะเคนะทะมาปยันโตอีทูปะเทสวิทินาชิตตวามุนินโทตันเตชะภาปันตุเตชะมังคลาน้ทุกขาหาทิทิพุชะเคนะสุทัตถะหัดถังรัมมังวิสุทธิชุติมัทธิภกาภิ การทานังยานาคเทนะวิชนาชิตตวามุนินโทตันเตชะบาวันตุเตชยมังคลานีเอตาปีพุทธชยมังคลาอัฏฐคธาคาทาโยวาจะโนทินณทิเนสระเตมตันตีหิตตวานะเนกะวิทธานิจุปัฐวานิโมขังสุ ขังอธิคเมยานาราสป,ปัญโยมหากรุณานาโทหิตายาสัพพา,านีนางปุเรวาปาหรือมีสัพพะตโตสัมโพธิมุตตามังเอเตนสัสจวัชเชนาโหนตุเตชะมังชยมังขาลังชยันโตโพจิยามูแลสักยานางนั้นที่วัตโนเอวังตวังวิชยโยโหหิชย,ยันสุชยมังขาลา ขะเลอะประราชิตาปลังเกซีเซปถวิโูขาเอารอภิเซเกสะพะพุทธานางอปักอักคับปโตปโมตติสุนักขันตังสุมังขลงปปังสุปภาตังโสขติตังสุขโนสมุทตโตโตจะสุยัตทังปร,ะรมะ จาริสุปะททะกขีนางกายะกรมมังวาจักรรมมังปะททะกขีนางประางานกัมมังมนกรมมังปทินางเตปะททะกขีนาปะททะกขีนานี้แกต่อว่าพระละพันตัดเตปะททกขีเนาพาวัตุสรรัพพมังขลงังรักขันตุสรรัพเพเทวตาสรรัพพะพุทธานุภาเวนัสธาสุทิพวันตุเตภวัตุสรรัพพมังขลังรักขันตุสัพเพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนัสธาสุทิพวันตุเตภวันตุสัพพมังขลังรักขันตุสัพเพเทวตาสัพพะสังขานุภาเวนัสธา สทาโสติทวันตุเต้าปัจิธานิคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปขเรโพธิขเรตหิงตหิงตาธรรมมาาเนนะภวันตุปุชิตาโซติงตาโรเตทะวิหาระมันทะเลเทระจะมัชนาวกาจะพิขโาวสารามิทาทานะปติอุปาสกาขามาจะเทสานิขมาจะอิสราสปานะภูตากิตาเผวันตุเตฉลับ พุทธาปิอัจันทะสัมภะวาสังเสษพะชาตาอัตโวปาปติการนิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยยงทาตุจิรังสตะสตังธรรมโมธรรมมัทราจะปุกขลาสังโคโหตุสมัก โควะอัฏฐายาจะจะาหิตายะจ่าอัมเหรักขตุสัทธมังสัเพปิธรรมะจาริโนวุทิงสัมปาปุนายามะธรรมเมอริยวะ,ป,ป,ะปะเวทิเตปาสนาปะสันนาโหตุสัเพปปานิโนพุทธศา,าสนีธรรมมาธารังปะเวชันตโตกาเลเทโวปะวัสตูวุธิภาวยาวาสัตตานัง สามิทัทงเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัทรชาชังนิจังรักขันติปุตตะกามเอวังทำเมนาราชานโนปุชังรักขันตุสัพา 17, ทาสิบเจทเวดาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปตาจานิยาภาโซกัปตาจนิโซกพาโหนตุสัพเพปีนาปิปานิโน,โนเอตตาวตาจะอัมเหหิสัมภตัง ปุญญาซ้ำผารรมสัพเพเทวามนุษย์มะเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปัสติสิทธิยาทานัางสุทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาขตา17สุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพปเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสุธิโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพ พระธรรมมานุภาเวนะโสธีหนตุนิรันตรังหนตูสัพพังสุบังคลังรักขันตูสัพเทวตาสัพพระสังฆานุภาเวนะโสธีหงตูนิรันตรังสัพเพุทธาปัลปตาปัญเจการนันจะย่างพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธามีสัพโสสัพเพพุทธาปัลปตาปัญเจการนันจะย่างพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธามีสัพโส สัพเพพุทธาปลปตตาปัญเจการนันจะย่างพลังอรหันตานันจะเตยชนะรักขันพันธามีสัพปโสสัพเพพุทธาปัลปัตาปัญเจการนันจะย่างพลังอรหันตานันจะเตยชนะรักขันพันธามีสัพปโสสัพเพพุทธาปลปตตาปัญเจการนันจะย่างพลังอรหันตานันจะเตยชนะรักขันพันธามีสัพปโสสัพเพพุทธาปลปตาปัญเจการนันจะย่างพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธามีสัพปโสสัพเพพุทธาปัลปัตตาปัญเจการนันจะย่างพลังอรหันตานันจะ เตเชนัรักขันพันธามีสัพโสสัพเพพุทธาปัลปตาปเจกนันจะยังพระอรรานตานันจะเตเตเชนะรักขันพันธามีสัพโสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะที่ฐานอนุภาพเป็นความเพียรอนิสงฆ์การบูชาพระราชนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าองสาวกสมลผู้ในละวันดิยันวัพระทิรัตนพัท และครอบครัวทุกผู้ทุกนายขอให้พ้นจากทุกภัยทางปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพทเทวดาทั้งหลายได้โปรโดอนุโมทนาในการสวดสายทายมนตลธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรโดอํานวยอวรพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระพิตายติธิโยติโยติสินชีเรียนไหวครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลองคทั้งสามททสิ่งสร้างขึ้นให้เปียมด้วย